แต่งไอ้แต่งไอ้เถอะอย่าให้อย่าให้รีโม่อย่าให้รีโม่แต่งเถอะเชื่อผมดิ
<laughs>
อากวงขา
ไม่คุยด้วยไม่เอาสีอะไรเอ่ยรถอะ
เปลี่ยน
มีสีด้านครับขอขอดูด้านหน่อยครับ
โอ้ยเคขาวหน้าโคตรสว่างดูดิ
อืม
โอ้โหนี่เห็นยังไม่เช็ดรถนะ
ใช่ อืม
เอาสีอะไรเอาวัยรุ่นเฟกานี่ไม่มีใครเอาเลยนะคันแรกมั้งเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะเออป๊อปเป้บอกว่าเขาชอบปากานี่แต่เรามองว่าเหมือนหนวดอะเหมือนมดอะเหมือนแมลงอะ สีไหนสวยวะ
ปากกานี่ต้องสีขาวแล้วดูดิดูดู
หมางาม
โอ้บ่งามอีกแล้ว งึดหลาย
สีขาวแล้วเหมือน
สีสองเป็นสีเบาะครับ
เย้เปลี่ยนเสียงบอกได้
เฮ้ขาเบาะแดงดูดูดู
เฉยๆอ่ะ
โอ้ เหลือบด้วยนะเบาะด้วยเหลือบด้วยมันจะมันจะมีลายเส้นๆอ่ะรถที่รถอ่ะ
มันเป็นแมลงเอาสีอะไรดีวะ
สีเขียวไปแรงก็
เอ้เป้บอกอยากได้ทึบๆหนูขอดูอีกรอบนึง <gasps> เออ
เนี่ยจบเลยดำ เฮ้ยเมื่อไอมาแต่งเองดิเปลี่ยนคนแต่งดิ
ไม่หนูอยากดูสีเหลือบสีอื่น เฮ้ยสีฟ้าเมื่อกี้ เออเมื่อกี้เมื่อกี้เออเนี่ย เป้เป้เป้สวยเปล่า แต่ไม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 ่ชอบสีเหลือบสีนี้หนูหนูขอดูสีหลักอีกทีนึงขอลองเปลี่ยนสีหลัก
เอาเอาสีเอาสีด้านหมดเลยใช่ปะ
ฮัลโหล
เอาเอาสีเหลือบสีเงาค่ะแต่ว่า
อืมอันนี้ด้าน
สีรถสีด้าน
เดี๋ยวรอช่างแป๊บนึงนะครับ
อ่าวแต่งรถอยู่เหรอ อันนี้รถพี่สาวเหรอ
รถรถรถปอเป้ค่ะไม่ใช่รถหนู
ว้า สวยแล้ว
คนนี้ใครนะชื่อชื่ออะไรนะคนนี้
สวยหลาว
นะ
หลาวก็มาคนตายแน่เลย
ใครนะ ใครเหรอ
พี่สาวซื้อหยังก๋อ
ชื่อหลีม่อ
หลีหม้อ
เฮ้ยสีดำนี่สวยไหมเป้
สวยเขาว่าสวย
ดำเหลือบงี้สวยปะ
สวยตั้งแต่แดงแล้วแดงก็สวยอันนี้ก็สวย
เอ๊ะสีอะไรดีวะ
สีนี้ก็สวยนะเขาว่า
เธอชอบสีทึบๆอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
พอมันทึบอย่างเงี้ยทำให้เห็นหนวดไม่ชัดทำให้ไม่เหมือนแมลงเท่าไหร่
ใช่
แต่พอรถขาวแล้วหนวดดำอะ เหมือนแมลงเลย
อืมมันจะเด่นไงเพราะว่าตรงไฟมันไอ้ตรงกระจกมันเป็นสีดำไงแล้วรถมันสีขาว
นายกขา
อากงจะไม่ทน
หนู ไหนขอดูดำเงาหน่อยค่ะ เพราะเพราะพอพอมันเป็นสีด้านมันดูเหมือนรถเปื้อนเปื้อนรถไม่สะอาดอ่ะ
เนี่ยอ่ะ เงา
หมางามอ่ะเป้ตัวว่างามกะถามได้เหรอ
ก็งามอยู่นะแต่ว่าสีฟ้าก็งามอยู่นะ
สีเขียวแต่กี้งามงาม
เอาก็นี่รถหกพัน
งามกว่า
ครับ
ไปไปสีฟ้าเขียวแต่กี้เหรอ เอาอันนี้แหละนายกอันนี้สวยสุดโดนสุด
อืมแล้วใต้แล้วนีออนใช้อะไรดีนีออนสีอะไร
เออ เอาสีฟ้าอ่อนไหม
ลองดูลองให้
เอาฟ้าอ่อน เออคันนี้เงาสวย สีนี้สวยไหมยิ้ม
อันเนี้ยเหรอเหมือนแมลงทับเลย วิ่งวับดี
คุณแบงค์คุณแบงค์หนูขอยืมโอซิลิสไปลองแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เอาเงินไหนมา
แต่ จะเอาไปลองกับปากินี่น่ะ
ได้เอาไปเลยเอาไปเลย
คันนี้น่าจะได้ตึกกับมั้งคันเนี้ย
เอาไปเลย เกียร์นะคันนี้เจ็ดเลยนะ
ชอบคัน
ป้าคุณดุกเอ่อรบกวนขับเอ่อปากินี่ให้หน่อย
อันไหนอะปากิ
เนี่ยเนี่ยน้องน้องมดเนี่ยที่มีหนวดคันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ
เออไปช่วยไปช่วย
นี่เหรอ
เป้
เขาลองหน่อย
เป้ไปช่วยลองรถให้เราหน่อย หรือว่า
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้บังไปให้บังไป
ใครว่าง โอเคบางบางช่วยขับให้หน่อย
ขับคันไหนอะ
เนี่ยเนี่ยคันเนี้ย ขึ้นขึ้นมาก่อนก็ได้ แล้วโอซิสเราขายออกยัง
อย่างเลย
โอเค
เห็นกูไหมเนี่ย จะทำอะไร
เห็นไหม
ลองรถ โอซิริสกับปากินี่ เอ้าล่วงเหรอ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้อองตองขับ แล้วเดี๋ยวเราซ้อน รบกวนหน่อย โอเค ไปหาคนดุกเลยคนดุกจอดอยู่ตรงนู้นน่ะ ปากินี่ มันจะสู้กันได้วะ แต่ปากินี่เหมือนจะเลี้ยวดีกว่านะ โอเคฮะ ไปเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม
ซูซีมากเลย
เฮ้ย ปากินี่ช้ากว่าโอซิริสเหรอ เออว่ะ <laughs> เบรกไม่อยู่ เออ
ลองใหม่ลองใหม่
ลองลองใหม่คุณดู เดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอเคนะ
คันนี้เกาะร้อยเปล่าใส่เกาะร้อยเปล่า
หนูก็ไม่รู้อ่ะ นายกแต่งให้นี่คันนั้นนะคุณดู
นับหน่อยมอบ
โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย โอซิริสแรงกว่าปากินี่เหรอ หรือว่าแรงต้นโอซิริสดีกว่าปากินี่วะ
ใช่ต้นโอซิริสออกดีกว่านิดนึง
ต้นไม่ได้ครับปลายไม่ได้คันนี้ไม่ได้ทั้งสอง
ไหนๆผมขอลองขับคันนั้นหน่อย
เอาเหรอ
ใช่มันมันวิ่งสุดนี่ก็สองร้อยเจ็ดเองนิด
โอเค หนู หนูลองนั่งคันนี้หน่อย
ๆมันมัน มันมันมองง่ายๆคือคุณนั่งสองคนคุณยังไปอย่างเงี้ย
โอเค หนู หนูลองนั่งอันนี้ดู โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขอลอง
<laughs> มันเกี่ยวคนขับหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย ทำไมรอบนี้แซงวะ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ถึงสองร้อยอ่ะ
ทำไม ทำไมอะคุณดูก
ไม่รู้ ก็ขับปกตินะไม่ถึงสองร้อยเมื่อกี้ขับถึงสองร้อยไหมถึง
เมื่อเมื่อกี้ขับ
ถึงถึงถึง
เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณสองสองร้อยนี่แหละนิดนิด
เออมันมันไม่เกินสองร้อยสิบคันนั้น ที่ขับนะ
ใช่ใช่เอาเอาใหม่ลองใหม่ลองใหม่
เอาใหม่ เอาใหม่งงว่ะ
เป็นเพราะผมออก เป็นเพราะผมออกตัวช้าหรือเปล่า เพราะเพราะความเร็วถ้าความเร็วมันเท่ากันถ้าออกออกตัวช้ากว่ามันก็ไม่แซงกันมันไม่สามารถแซงกันได้
ไม่รู้อ่ะลอง โอเคค่ะ โอเค นับใหม่นะคะ
อ่านับใหม่นับใหม่
หนึ่ง สอง สาม ไปเลย คันนี้เกียร์สี่ เกียร์สี่ เกียร์ห้า อยู่ที่สองร้อย
จริงอ่ะมันขึ้นอยู่กับตอนออกตัวเลย
อ๋อแปลว่าคันนี้พอๆกันสองคันเนี้ย
ไม่ ใช่มันไม่เกินกัน่
แต แต่โอซิริสจะดีกว่าอยู่นิดนึง
ใช่
ในในรอบต้น
รอบต้นโอซิลิสดีกว่าครับคันนั้นไหลไหลปลายยังยังเร่งไม่ขึ้นเลย
อืมแต่แล้วถ้าเรื่องถึงเลี้ยวอ่ะ ปากินี่จะเลี้ยวดีกว่าปะ
โอซิลิสเลี้ยวดีกว่าครับ
อ๋อ
ปาเกตนี่มันเหมือนเวลาเลี้ยวเหมือนมันกระตุกไปอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ เธอว่าไงเธอเท่าที่เคยขับโอซิสมาแล้วลองมาขับปากินี่
มันคล้ายกันนะ
คล้ายๆกันใช่ไหม
แทบจะเหมือนกันเลย
โอ้โอ้โอ้ย ตาไม่เหมือนกัน
รู้สึกว่าคันนี้จะเลี้ยวดีกว่านะ
ใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าปากานี่จะเลี้ยวดีกว่า
ใช่ใช่ จริงปากันนี่เลี้ยวดีกว่า
อ่า มันเหมือนเลี้ยวมันนิ่งกว่า
แต่ปา ใช่
แต่ว่าเวลาเลี้ยวโอซิสมันจะเบาๆแล้วสะบัด
เหมือนมัน เหมือนคันนี้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยอ่ะ
อ่า ปะออกไปเอารถไปคืนเขา เดี๋ยวนะอ๋อคุณดุกเอารถไปคืนแล้วเหรอเธอเอาเอารถไปคืนปอเป้ ปอเป้ขอบคุณครับเสร็จแล้วเมื่อกี้โทรมาไม่ได้รับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร